สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ติดตั้ง Joomla นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ เราต้องมี โปรแกรม Appserver นะครับเป็นโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ซึ่งที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ Appserver ตัวนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้ทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับ ให้ไปที่ เบราว์เซอร์นะครับผม พิมพ์ว่า localhost กด enter นะครับ จากนั้นให้มา กดที่ php myadmin นะครับ database เราต้องสร้าง database ก่อน ตัวนี้การเข้าครั้งแรกนะครับ เป็นเหมือนการตั้งชื่อ นี้ผมจะใช้เป็น root ใส่ password นะครับ ที่จำได้ จากนั้นพอถึงหน้านี้นะครับ ให้เราทำการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลนี้ผมจะสร้างเป็น Joomla Test Joomla Test นี่นะครับ กดสร้าง จากนั้นจะขึ้นคำว่าการสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ให้ พับลง จากนั้นพอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลด Joomla มาก่อนนะครับ ดาวน์โหลด Joomla ดาวน์โหลดเสร็จให้ทำการแตกไฟล์ นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ เฮ้ย นี่ครับ ให้ทำการแตกไฟล์ใส่โฟลเดอร์ ซึ่งผมก็แตกไฟล์ไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ แตกไฟล์เสร็จ จากนั้นให้ Copy แล้วไปที่ไดรฟ์ C นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้นี้จะเป็น Appserver นะครับ ให้กดเข้าไปที่ www จากนั้นคลิกขวาแล้ววางลงตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีชื่อโฟลเดอร์ Joomla Test ซึ่งเราก๊อปลงมา ผมก๊อปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ไปที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิม พิมพ์ localhost เหมือนเดิมครับ localhost slash จากนั้นตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างนะครับ คือนี่ฮะ Joomla Test นี่ครับกด enter ก็จะเข้ามาหน้าติดตั้ง Joomla นะครับ พอถึงหน้านี้ให้ทำการเลือกภาษาที่เราต้องการนะครับนี่ผมเลือกเป็นภาษาไทยกดต่อไป ช่องนี้นะครับไม่ดูว่าเครื่องของเราคุณสมบัติเครื่องเราผ่านไหมถ้าขึ้นใช่หมดแสดงว่าผ่านนะครับจากนั้นให้กดต่อไป อันนี้เป็นหน้าลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ต้องสนใจกดไปเลย หรือจะอ่านก็ได้นะครับ จากนั้นพอมาถึงหน้านี้นะครับอันนี้เป็นชื่อ ผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับผมตั้งครั้งแรกเป็น root รหัสผ่าน ชื่อฐานข้อมูล ที่เราสร้างนะครับ Joomla Test Joomla Test จากนั้นให้กดต่อไป พอถึงหน้านี้นะครับ จะถามว่าเราจะเปิดใช้งาน FTP หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราติดตั้ง เซิร์ฟเวอร์บน Windows นี้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งหรือตั้งค่านะครับก็ให้กดต่อไปเลย หน้านี้นะครับเป็นให้ใส่ เว็บ รายละเอียดเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะครับ นี่ผมตั้งเป็นชื่อผม นี่อีเมลนะครับใส่อีเมลของเรา หน้านี้นะครับเป็นหน้าล็อกอินสำหรับเข้าไปดูแลระบบนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งเป็นชื่อของผมเหมือนเดิม เอาที่เราจำได้นะครับนี่ก็เป็นรหัสผ่าน ยืนยันอีกครั้ง จากนั้นกดต่อไป หน้านี้จะเป็นหน้าลบ installation นะครับ ให้กดลบโฟลเดอร์ เสร็จแล้วนะครับให้กด ไปที่ ผู้ดูแลระบบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเราหน้าเว็บ พอถึงหน้านี้นะครับให้ทำการล็อกอินที่เราตั้งไว้นะครับตอนแรก กดล็อกอิน นี่นะครับเราก็จะเข้ามาถึงหน้าของ แอดมินนะครับสำหรับผู้ดูแลระบบ ต่างๆซึ่งสังเกตว่าแท็บเมนูต่างๆมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับเพื่อให้เข้าใจง่าย ให้เป็นหน้า Language Manager ครับผม ไปที่ Installation Administrator นี่นะครับ ผมลืมบอกไปเมื่อกี้เสียงขาดต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำใหม่แล้วกัน จะเริ่มตั้งแต่การ เข้าสู่ระบบเลยนะครับ นี่นะครับกดผู้ดูแลระบบ ล็อกอินเข้ามา จากนั้นให้กดนี่นะครับ Extension Manager นะครับ เพื่อติดตั้งภาษาไทยนะครับ ก็ ดูตรงช่องนี้นะครับ อัปโหลดแพ็กเกจไฟล์ กดเลือกไฟล์ครับ อัปโหลดภาษาไทย แต่นี้ต้องไปโหลดมานะครับ เป็นตัว แพ็กเกจเสริมนะครับ สำหรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทย นี่ผมไปโหลดมาแล้วมี2ตัว ดังนั้นกดนี่เลยนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ สามารถกด เสร็จแล้วกดอัปโหลดได้เลย แล้วก็มากดตัวนี้อัปโหลดเหมือนกันนะครับ จากนั้น ไปหน้า install language หน้านี้นะครับ ให้เราทำการ พิมพ์คำว่าไทยลงไป นี่ครับ กด search กดนี่นะฮะ จากนั้นกด install รอแป๊บหนึ่งนะครับผม นะฮะ เสร็จแล้ว จากนั้นไปที่ language manager นี่นะครับ ก็จะมีภาษาไทยขึ้นมา สังเกตเห็นดาวตรงนี้ไหมครับ ค่า default มันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทย กด default มาหน้า admin installed administrator นะครับ กด default ครับผม ก็สังเกตนะครับว่าแท็บ เมนูต่างๆจะเป็นภาษาไทยหมดแล้ว ครับ นี่ครับสำหรับวิธีการติดตั้ง Joomla เบื้องต้นครับ สำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ